ทุกความเชื่ออาจไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แล้วคุณล่ะ เชื่อไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับรายการเชื่อไหมนะครับ ก็มาต่อกันอีกตอนแล้ว ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจว่านี่คือเสียงใคร วันนี้เป็นดาราหน้าใหม่ก็คือน้องปังปอนกับ
น้องลูกอางค่ะ
ก็วันนี้ฝุ่นเยอะไหม
เยอะมาก
อยากถามคุณผู้ฟังทุกท่านด้วย เพราะว่ากรุงเทพตอนนี้ก็เริ่มหนาวน้อยลงแล้ว แต่สิ่งที่ยังไม่ลดลงเลยก็คือฝุ่น
ใช่ ใช่
อยากถามสุขภาพทุกท่านเป็นห่วงนะครับ ก็วันนี้เรื่องของฝุ่นเนี่ยจะเยอะในช่วงหน้าหนาว
อืม
และหน้าหนาวที่คิดว่าทุกคนน่าจะคิดถึงก็คือที่ภาคเหนือ
ใช่
อย่างที่ได้ยินข่าวกันมาว่าเชียงใหม่ใช่ไหมที่เหมือนติดว่ามีฝุ่นมากที่สุด
อืม
ก็ทีเนี้ยพอความหนาวมา ความเชื่อก็มาเหมือนกัน
อ่า
ทีนี้ความเชื่อที่เราจะมาเล่าสู่กันฟังเนี่ย เป็นเรื่องผีตากผ้าอ้อม
ค่ะ
ทีนี้ผีตากผ้าอ้อมคืออะไรเรามาพูดให้ฟังกันก่อนก็คือ เป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน
ค่ะ
โดยที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันมาคือ อย่านอนตอนผีตากผ้าอ้อม
อืม
พ่อแม่ก็จะชอบมาบอกเรา แต่อยากรู้เหมือนกันว่า แล้วทำไมเรามักจะชอบนอนตอนนี้
มันเป็นเวลาที่แบบว่าเราเลิกเรียนพอดีด้วยนะ
เป็นเหมือนกัน
เนี่ยก็ชอบนอนเวลานั้น
แล้วจะหลับดีด้วยนะ หลับดีกว่าช่วงแบบเวลานอนปกติของเราอีก
ใช่ ใช่
ทีนี้เนี่ยก็เลยไปรีเสิร์ชข้อมูลกันมาว่าผีตากผ้าอ้อมเนี่ยที่มาที่ไปของความเชื่อเนี่ยมันคืออะไรบ้าง
ค่ะ
1. ผีกลัวแดดเฮ้ยทำไมผีต้องกลัวแดด ก็คือในความเชื่อของทางโลกผีเนาะ
อืม
ผีเช่นตายท้องกลม ก็คือเขาก็ต้องมีลูก แล้วพอเขาคลอดลูกเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จำเป็นต้องใช้ผ้าอ้อม
ค่ะ
ในเมื่อจำเป็นต้องใช้ผ้าอ้อม ก็จำเป็นต้องซักผ้าอ้อม ในเมื่อต้องซักผ้าอ้อม ก็จำเป็นต้องตากผ้าอ้อม
ค่ะ
แต่ผีกลัวแดดจะทำไงล่ะทีนี้ ก็เลยเลือกช่วงเวลาที่แดดอ่อนที่สุด นั่นก็คือช่วงเย็น
อืม
จึงออกมาตากผ้าอ้อม ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของผีตากผ้าอ้อม ในข้อมูลที่1 ข้อมูลที่2 ก็คือเขาเชื่อกันว่าช่วงผีตากผ้าอ้อมเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่เชื่อมต่อระหว่างโลกผีโลกคน ก็คือผีอาจจะอยู่ปนกับเรา ตอนนี้ด้วยหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่นะนี่
ใช่ผีหรือเปล่าเนี่ย
คนค่ะ
อ๋อ ที่คุยอยู่ตอนนี้เป็นคนนะครับ ก็คือว่าถึงหน้าจะเหมือนผีแต่ไม่ใช่
อ่าเล่นกันซะแล้ว
<laughs> ก็คือเมื่อเราหลับ ถ้าเราหลับในช่วงผีตากผ้าอ้อมเนี่ย บางทีวิญญาณเราอาจจะหลุดออกจากร่าง
อืม
แล้วในเมื่อมันเป็นช่วงเวลาที่เชื่อมต่อระหว่างโลกผีโลกคน วิญญาณเราอาจจะออกไปเจอกับผีตนอื่น
ค่ะ
จนทำให้เรากลับเข้าร่างไม่ได้ ก็จะมีอีกความเชื่อหนึ่งที่เขาบอกว่าไหลตาย
อื
ที่เหมือนว่านอนหลับแล้วเสียชีวิตไปเลย
ม ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกความเชื่อหนึ่งเหมือนกัน ทีนี้เนี่ย เรื่องที่เรารีเสิร์ชมาอีกเรื่องนึงที่คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนว่าเป็น รูปธรรมที่สุดก็คือว่าฤกษ์เผาศพ
ค่ะ
ก็คือตามความเชื่อชาวพุทธแล้วเนี่ย เวลาใครเสียชีวิตเราก็จะทำการเผาเนาะอย่างเช่นถ้าเป็นคริสต์ก็จะฝัง
อืม ค่ะ
แต่ว่าพุทธเราเนี่ยจะเผา แล้วก็เวลาเผาก็คือเวลาเนี้ยเวลาเย็นเวลาผีตากผ้าอ้อมนี่แหละจึงเป็นเวลาที่ไม่เหมาะสมที่จะนอนหลับหรือจะทำอะไรเช่นเหมือนบางคนที่เขาบอกว่าไม่อยากให้เผาศพวันศุกร์เพราะคำว่าศุกร์มันไปพ้องกับคำว่าสุขที่แปลว่าความสุข
อืม อ่า
ก็มีความเชื่อนี้เหมือนกัน แล้วทีนี้เนี่ยกลับไปที่ภาคเหนือเราติดไว้ที่ภาคเหนือภาคเหนือคืออะไรในตามความเชื่อของภาคเหนือหรือชาวล้านนาผู้เหนือได้กับเจ้า
ค่ะ บ่ได้เจ้า
มันคือคนอีสานเถอะละ
อ้าว
อ๋ออะความเชื่อของคนเหนือเนี่ยเขาเชื่อกันว่าเมื่อถึงเดือนหนึ่ง น้ำจากแม่น้ำเนี่ยจะไหลเร็วมากเป็นกระแสน้ำที่ไหลเร็วมากอย่างที่เราเคยได้ยินข่าวกันมาว่า ภาคเหนือชอบน้ำท่วม
อืม
อย่างที่เชียงใหม่ที่ผ่านมาก็ถือว่าท่วมแรงมากเลยนะ แต่ก็ท่วมกันเป็นประจำทุกปีทีนี้เนี่ย พอน้ำท่วมเนี่ยมันก็จะพัดพาพวกดินโคลนที่มีประโยชน์ต่อการแบบปลูกพืชมาด้วย
อืม
แล้วเมื่อถึงเดือนที่น้ำกระแสมันไหลลดลง ชาวบ้านก็จะออกมาปลูกพืชกันแต่ว่าด้วยความที่บ้านเราก็ไม่ชัวร์เนาะ ว่า บางทีฝนมันก็ตกหลงหน้าบ้างทีนี้ สิ่งที่จะทำให้ชาวบ้าน make sure ว่า น้ำมันลดแล้ว แล้วเราจะปลูกพืชได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่ากระแสน้ำจะไหลกลับมาท่วมพืชที่ปลูกไว้อีกได้ นั่นก็คือจะมีเสียงอย่างหนึ่ง
เสียงอะไรคะ
เป็นเสียงอะไรให้ทายดู
ผีหรือเปล่า
อ่ะ นี่ก็เป็นความเชื่อหนึ่งนะ
ค่ะ
เวลาคนเราได้ยินเสียงอะไรโดยที่เราไม่รู้จักเราก็จะคิดว่าเป็นผีแต่ความจริงมันคือเสียงสัตว์ชนิดหนึ่งให้ทายว่าเป็นสัตว์อะไร
ช้างเหรอคะ
แปรนอย่างนี้เลยใช่ไหมไม่ใช่ความจริงมันคือเสียงจิ้งหรีด
ค่ะ
ก็คือเมื่อกระแสน้ำลดลงไปแล้วเนี่ยจิ้งหรีดก็จะเริ่มร้องนี่ก็เป็นทรายอย่างหนึ่ง ที่จะบอกได้ว่ากระแสน้ำลดลงแล้ว
อืม
แล้วก็พร้อมที่จะปลูกพืชได้แล้ว แต่อย่างที่บอกว่าหน้าฝนเรามันไม่ชัวร์ว่าจะตกไม่ตกตอนไหนสิ่งที่จะทำให้ชัวร์ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือความหนาว
ค่ะ
เมื่อความหนาวมาสิ่งที่ตามมากับความหนาวก็คือหมอก
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย มันก็จะมีสิ่งที่เกาะตามต้นไม้ คนเราตอนแรกอาจจะยัง ไม่เข้าใจว่าหมอกคืออะไรย้อนกลับไปตอนนั้นเขาก็เลยเชื่อว่าอันนี้คือผ้าอ้อมที่ผีเอามาตากไว้
อ๋อ
แล้วก็เมื่อความรู้มันขึ้นมาแล้วเราก็จะอ๋อเข้าใจแล้วมันเป็นหมอกที่เกาะต้นไม้ทีนี้เนี่ย เมื่อถึงเวลาหน้าร้อน
ค่ะ
แดดมันก็มา หมอกก็หายไปก็เลยเรียกช่วงนี้อีกทีหนึ่งว่าผีเก็บผ้าอ้อม
แล้วเป็นแล้วผีเก็บผ้าอ้อมเนี่ยคือผีผู้หญิงหรือผีผู้ชายเหรอคะ
ลองไปเจอไหม
อืมไม่ดีกว่า
น้องลูกอังอยากเจอผีตากผ้าอ้อมนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะอย่ามา
หรืออยากไปช่วยเขาเก็บไหม
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะขอเก็บผ้าในห้องตัวเองก็พอค่ะ
แล้ววันนี้ซักผ้าหรือยัง
ซักเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วมีคนเก็บให้หรือยัง
ยังค่ะแต่ว่าอย่ามาเก็บให้หนูนะคะหนูกลัว
<laughs> อ่ะก็เป็นความเชื่อของทางภาคเหนือชาวล้านนาก็เมื่อผีตากผ้าอ้อม
ค่ะ อืม
เรียบร้อยแล้วผีเก็บผ้าอ้อมเรียบร้อยก็ถือว่าเป็นการ make sure ได้เลยว่าเราจะออกมาปลูกพืช
อืม
กันได้อย่างที่ไม่ต้องกลัวแล้วว่ากระแสน้ำจะไหลกลับมาท่วมพืชที่ปลูกไว้ได้อ่ะอันนี้ก็เป็นความเชื่อของทางภาคเหนือซึ่งเฮ้ยนี่คือเพิ่งไป research ข้อมูลแล้ว เพิ่งเคยอ่านเจอเหมือนกันว่ามีความเชื่อนี้ด้วย
อืม
ก็คืออันนี้ก็จะออกไปในแนวของทางแบบเกษตรอะไรพวกนี้เนาะแต่ก็ถือว่าเป็นกุศโลบายที่ดีนะความจริงซอฟต์พาวเวอร์ได้เลยนะไปดูแบบผีเก็บผ้าอ้อมผีตากผ้าอ้อมอย่างเงี้ยบางทีคนเราแบบเฮ้ยมันคืออะไรความจริงมันก็คือหมอกนั่นเอง
ใช่ ใช่
ทีนี้เราจะมา เข้าสู่เรื่องของน้องอัง
ค่ะ
น้องอังเขาเตรียมเรื่องมาเหมือนกัน
อ่า ก็มีเรื่องประมาณนี้ คล้ายๆผีตากผ้าอ้อม
แล้วในเรื่องเนี่ยเราเป็นผีเราเป็นคน
เราเป็นคนค่ะแต่ว่าเราไปเจอผีมาแต่ก็ไม่เชิงว่าเป็นผีหรอกก็เดี๋ยวลองฟังก่อน
อ่ะ ให้น้องอังเล่าเลยครับ
ค่ะก็วันนั้นอ่ะคือเพลียมากมันก็เป็นเวลาประมาณนี้แหละแล้วทีเนี้ยเราก็หลับ
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยพอเราหลับแล้วใช่ไหมเราฝัน เราฝันว่าเรานอนงงไหมคือฝันว่านอนอ่ะ
ซ้อนฝันอีกทีหนึ่ง
ใช่ฝันว่าตัวเองนอนอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่บ้านตัวเอง
เอา
เห็นแค่ว่าเป็นบ้านไม้ แล้วน่าจะเป็นแบบบ้านไม้ยกสูงด้วย
อืม เฮ้ยมัน detail ปานนั้นเลย
ใช่
อืม
แล้วทีเนี้ยเราก็มองเห็นหลังคุณยายคนหนึ่ง เขายืนหันหลังให้เราแต่ว่าเหมือนเขาอุ้มอะไรอยู่น่าจะเป็นเด็ก
แล้วเรารู้ไหมว่าอันนั้นน่ะคือทันทีไหมว่าเป็นยายเรา
ไม่ ก็คิดว่าเห็นเป็นยายก็คิดว่ามันอยู่บ้านกับเราแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นยายของเรา
อืม แต่เห็นหน้าตาหรือยัง
ยัง
เพราะว่าหันหลังอยู่
ใช่
แล้วพอหันหน้ามา
ไม่ใช่ยายเราค่ะ
อุ๊ยแล้วเป็นยายใคร
ไม่รู้
ให้คุณผู้ชมคอมเมนต์มาเราลองทายกันว่ายายคนนี้เป็นยายใครอ่ะต่อ
ได้ ได้ค่ะ แล้วทีเนี้ย เราก็เลยแบบถามยายออกไปว่ายายยายอุ้มลูกใครอ่ะแล้วยายไม่ตอบ
ยายเขาไม่ได้ยินหรือเปล่า
ไม่แน่ใจค่ะ
ลองตะโกนให้ดังขึ้น
ยาย
จ้า อ่ะ
อ่ะก็เลยถามยายว่ายายอุ้มลูกใครอ่ะยายไม่ตอบเราแต่ยายทำอะไรรู้ไหมคะ
ต่อ ทำอะไรครับ
กระโดดหน้าต่าง
อุ๊ย
อุ้มเด็กแล้วกระโดดหน้าต่างลงไปเลย
อันนี้คือเราเห็นเลยใช่ไหม
ใช่
อืม
ในฝันก็คือตกใจแต่ด้วยความที่เราเป็นคนไทยค่ะคนไทยชอบใส่ใจ
<laughs> เราเลย
วิ่งตาม
วาซาน
ไปส่องตรงหน้าต่างว่าเอ๊ะยายทำอะไรนะ
แล้วทีนี้
ไม่เห็นใครเลยยายก็ไม่เห็น
เอา
แล้วเห็นแค่ว่าบ้านรอบๆรอบๆข้างอ่ะก็คือเป็นบ้านร้าง
อุ๊ย
แล้วบ้านที่ตัวเองอยู่ก็คือบ้านร้างเหมือนกัน
อันนี้คือถ้าเป็นหนังคือซีนหนังผีแล้วนะ
ใช่ ในฝันคือล้มทั้งยืนไปเลยค่ะ พยายามแบบตบหน้าตัวเองให้ตื่นคือรู้แล้วว่าตัวเองฝันอยู่
อุ๊ย ตบยังไงขอตบได้ไหม
เอาไม่ได้ค่ะ ก็พยายามตบหน้าตัวเองให้ตื่นว่าแบบอังตื่นได้แล้วอังตื่นได้แล้วอะไรแบบนี้
อืม
สรุปตื่น แต่ไม่ใช่บ้านตัวเองเป็นฝันซ้อนฝันอีกทีหนึ่ง
แต่ นั่น หืม อันนี้คือตื่นในฝันอีกทีหนึ่ง
ใช่
โอ้ย Inception
ตื่นมาแล้วไม่ใช่บ้านตัวเองเราก็เลยตกใจแล้วว่าเอ๊ะที่นี่ที่ไหนนะแต่เรารู้แล้วนะว่าเราฝัน
อืม
เราก็เลยพยายามเอานิ้วมาถ่างตาเราว่าแบบตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว
คุณผู้ชมลองทำดูนะครับว่ามันตื่นไหม
ใช่ค่ะเอานิ้วสองข้างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้มาถ่างตาตัวเองดู
หนึ่งสองสาม น่ากลัวมากเลยนะในห้องอัดตอนเนี้ย
นั่นแหละค่ะก็คือเราพยายามทำอย่างนั้นให้ตัวเองตื่น แล้วเราก็ตื่นจริงๆแต่
แต่อีก
ยังไม่ใช่บ้านตัวเองอีก
คุณพระคุณเจ้า
แล้วรอบนี้ก็คือนอนมองเพดานไปเพราะว่าตัวขยับไม่ได้
อันนี้ที่เขาเรียกกันว่าผีอำไหม
ถูก
อ่าเออขอนิดนึงก็คือว่าความเชื่อที่เขาว่า นอนนอนผีตากผ้าอ้อมเนี่ย
อืม
บางทีผีที่มาหาเราอ่ะ
อืม
เขาก็จะเรียกว่าผีอำ
ใช่
ผีอำที่น้องอังเจอเป็นไง
ก็แค่รู้สึกว่าขยับตัวไม่ได้ค่ะตอนนั้น
แต่ไม่ได้เห็นเป็นตัวอืม
ใช่ไม่เห็นว่าเป็นตัวแล้วก็นอนมองเพดานไปเรื่อยๆนี่แหละว่าแบบขยับไม่ได้แล้วด้วยความที่เราเป็นคนพุทธ
อืม
สิ่งที่เราทำได้ตอนนั้นก็คือ ท่องบทสวดมนต์ค่ะ
บทอะไรจำได้ไหม
น่าจะเป็นอิติปิโสค่ะตอนนั้นเพราะว่าจำได้อยู่บทเดียวแล้วก็
อ่า บทฮิตเนาะ
ใช่แล้วก็นอนท่องไปแล้วอยู่ดีสุดท้าย คลาย ตื่น
คลายโอ้ my gosh
ตื่นค่ะรอบนี้คือตื่นมาแล้วเป็นบ้านตัวเองจริงๆแล้วก็คือเห็นแล้วว่าเออเนี่ยหลอดไฟบ้านฉันนะอันนี้คือเพดานบ้านฉัน
อืม อันนี้ถามได้ไหมว่าเป็นบ้านที่
ใช่ที่ต่างจังหวัดค่ะ
อ่า
เนี่ยแหละค่ะเรื่องก็ประมาณนี้
ถือว่า อยากถามว่าเออที่เขาบอกกันว่าเวลาเราโดนผีอำแล้วเวลาเราตื่นขึ้นมา
อืม
มันเหนื่อย
จริงอันเนี้ยเหนื่อยจริงเราจะรู้สึกเหมือนเมื่อกี้คือเราหายใจไม่ออกแต่รอบเนี้ยคือ
อืม
ใช่แต่ของเนี้ยก็คือจะมีปวดแขนปวดขาด้วยปวดไปทั้งตัวเลย
อืม คือเหมือนเราได้วิ่งตามคุณยายจริงๆในนั้น
ใช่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  แบบนั้นเลย
กลัวไหมอยากถามตอนตื่นขึ้นมา
กลัวค่ะตอนนั้นก็แอบหลอนๆไปนิดนึงก็คือไม่กล้านอนเวลานั้นแล้ว
อืม แต่สิ่งที่เราทำคือไปซื้อหวย
ถูก
แล้วคุณถูกไหม
ไม่ถูกค่ะ
ผีมาหาก็ไม่ให้หวยสักทีโอ้ย
เดี๋ยว
อ่ะทีนี้ก็เลยอยากจะขอเข้าไปสู่เรื่องของทางวิทยาศาสตร์นิดหนึ่ง
อืม
ผีตากผ้าอ้อมเนี่ย ทำไมเราถึงห้ามนอนตอนผีตากผ้าอ้อม คิดว่าเพราะอะไร
คิดว่า มันไม่ใช่เวลานอนอะมันคือเวลาแบบ กึ่งกึ่งแบบก้ำกึ่งระหว่างกลางวันกับกลางคืนหรือเปล่าคะ
อืม ก็คือตามที่หาข้อมูลมาความจริงน้องอังก็พูดถูกก็คือว่า คนเราอะปกติมันไม่หลับตอนนี้หรอกมันก็จะไปหลับกันช่วงกลางคืนทีนี้พอเราหลับช่วงกลางวันกลางคืนเนี่ย
อืม
ถ้าเราตื่นขึ้นมาเนี่ย เราหลับต่อไม่ได้
อืม
อืมทีนี้เนี่ย มันก็เลยเหมือนเป็นกุศโลบายบางทีเด็กน้อยเขาก็ไม่เชื่อฟังอะเนาะบางทีเขาเลิกเรียนกลับ่มาเขาง่วงเขาก็นอนเลย
ใช ใช่
ถ้าเราลองฝืนไปสักหน่อยหนึ่งเนาะไปนอนตามเวลาปกติเรามันก็จะดีขึ้นแล้วก็สิ่งที่เจอมาอีกอย่างหนึ่งที่น้องอังเล่ามาก็คือเรื่องผีอำคิดว่าเป็นผีจริงไหมถ้าตามความเชื่อเรา
ใช่ คิดว่าไม่ใช่ผีจริงค่ะคิดว่าเป็นการอ่อนเพลียของเรานี่แหละอะไรหลายๆอย่าง
ก็คือตามที่รีเสิร์ชข้อมูลมาเหมือนกันก็คือมันเป็นเหมือนอัมพฤกษ์อัมพาตขณะนอนหลับเนาะก็คือว่าบางทีเนี่ย
อืมอืม
เหมือนที่เขาบอกว่าคนฝันคือคนที่หลับไม่สนิท
อืม ใช่
และยิ่งถ้าเราหลับในช่วงผีตากผ้าอ้อมอ่ะมันไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่เราหลับจริงอ่ะมันก็อาจจะทำให้เราหลับไม่สนิท
อืม
และฝันได้ก็คือสิ่งที่รีเสิร์ชมานะครับก็คือสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการผีอำในช่วงผีตากผ้าอ้อมอีกด้วยเนี่ยหนึ่งก็คือการนอนหลับที่ไม่ดีก็ถูกต้องเลยมันไม่ใช่เวลาที่นอนหลับที่เหมาะสมสองคือการนอนหลับที่ไม่พอเราจะลองสังเกตดูได้ว่าเวลาเราหลับเหมือนตอนกลางวันอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ อืม
มันจะไม่ได้เป็นการหลับยาวอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันจะเป็นการหลับแบบชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงแล้วเวลาเราตื่นมาเนี่ยอาการที่ เหมือนถามมาหลายคนนะคือเขาจะปวดหัวเป็นไหม
เป็น
อืม
ก็คือตื่นมาแล้วมันจะมึนๆงงๆอะไรแบบนี้
แล้วก็สิ่งที่ ตามมาอีกก็คือจะเป็นสุขภาพจิต
ใช
บางที่ มันมาพร้อมกับความเครียดหรืออะไรพวกนี้เหมือนที่บางทีเราคิดอะไรแล้วเราเก็บไปฝันอ่ะ
ค่ะ
บางทีมันเกิดจากการที่เราคิดเองนี่แหละไม่ได้เป็นอะไรหรอกแล้วก็ การใช้ยาบางชนิดมันก็อาจจะเอฟเฟกต์ให้เกิดอะไรอย่างนี้เหมือนกันเนาะก็
อืม
อยากฝากไว้ว่า เชื่อได้นะในส่วนความเชื่ออะพอเราเล่ามาทั้งหมดแล้วอยากถามตัวเราเองและตัวอังว่าเชื่อไหมกับเรื่องผีตากผ้าอ้อม
ก็ นิดหน่อยครึ่งๆละกันประมาณ50%
และจากที่เราเจอมาหมายถึงว่าเหตุการณ์ที่น้องอังเจอมามันมีผลไหมว่าแบบมันสมจริงขึ้น
อืม ก็คือที่เนี่ยสิ่งที่ทำให้เชื่อ50%เลยก็คือเพราะมันเกิดเหตุการณ์นี้ใช่แต่ถ้าไม่เคยถ้าเขาไม่แต่ถ้าไม่เคยเจอก็คืออาจจะไม่เชื่อก็คิดว่ามันก็คงเป็น
เพราะเราเจอมา
มีอะไรที่วิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ได้
ซึ่งก็ทางวิทยาศาสตร์ก็มีการบอกมาเหมือนกันว่าถ้าเราไม่อยากเจอผีอำในตอนผีตากผ้าอ้อมเนี่ยหนึ่งก็คืออย่านอนตอนนั้นถูกที่สุดกับสองก็คือ
อืม <laughs>
นอนหลับให้เพียงพอ
ค่ะ
ความจริงถ้าเรานอนหลับให้เพียงพอจริงแล้วเนี่ยเขาเรียกไง เวลาของเราอ่ะ มันก็จะทำให้เวลาตารางการนอนของเรามันก็จะดีเป็นตามปกติไม่ต้องมานอนตอนนี้แล้วก็
ค่ะ
อยากเตือนทุกท่านวัยรุ่นทุกท่านที่เคยได้ฟังอยู่ตอนนี้ก็อย่ากินแอลกอฮอล์กันมากเพราะว่าเรามีดาราของเรา
ค่ะ
ท่านหนึ่งที่ ยังไม่เปิดตัว
อ่า
เขาชอบกินแอลกอฮอล์มาก
คนไหนคะเนี่ย
รอติดตามชม
ได
เขาอาจจะเมามาเล่าให้เราฟังเลยก็ได้
้
เพราะว่าแอลกอฮอล์ก็ส่งผลนะจริงๆต่อการนอนแล้วก็อาจจะทำให้เกิดอาการผีอำหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้ฝากไว้นิดนึงในทางการแพทย์ก็คือว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีการ
ค่ะ อืม
sleep test
อืม
ก็คือว่าเป็นการเช็คว่าตอนเราหลับเนี่ย เราเป็นยังไงบ้าง
อืม
ถ้าเป็นไปได้ลองไปตรวจกันเพราะว่าบางทีมันจะมีอาการแบบหยุดหายใจขณะนอนหลับหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่
ค่ะ
ฝากไว้ อยากให้ทุกคนเช็คเหมือนกันเพราะว่าเรื่องการนอนความจริงอ่ะมันสำคัญนะ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนบางทีพอเรานอนไม่พออ่ะ เราก็จะลากไปสู่เรื่องอื่นเรื่องผีเรื่องอะไร
อืม
ทีนี้เนี่ยก็เลยอยากจะมาชวนคุยกันอีกนิดนึงเรื่องความฝัน
ค่ะ
ก็คือว่าบางทีที่คนเขาว่าผีอำอ่ะมันคือเราฝันไปเองหรือเปล่า
ส่วนตัวคิดว่าด้วย
อืม
คิดว่าเกี่ยวกับฝันด้วยจริงๆตื่นมาก็ยังไม่เคยเจอผีเหมือนกันแต่ว่าในฝันเราเห็นผีไงเราก็เลยคิดว่าผีอำหรือเปล่า
อืม ทีนี้เนี่ย ฝันแบบไหนที่เราเคยเจอมาบ้างที่เราคิดว่าอันเนี้ยเหมือนเจอผีเลย
ก็คือเคยโดนผีอำเหมือนกันแต่ไม่ใช่เวลาที่เป็นเวลาใช่แต่เคยเจอแบบว่านอนอยู่แล้วลืมตาขึ้นมาแล้วมันมีเสียงคนพูดกับเราตลอดเวลา
อืมผีตากผ้าอ้อม อุ้ย อันนี้คือหมายถึงว่าลืมตาตื่นจริงปะ
ใช่อันนี้จริงๆที่ไม่ใช่ฝันซ้อนฝันอันนี้คือลืมตามองเห็นเลยว่าเอ้ยอันนี้บ้านเราอันนี้
อุ้ย อ่ะอ่ะอ่ะ
หลอดไฟบ้านเรา
แต่
แต่มันใช่ขยับไม่ได้แล้วก็ได้ยินเสียงคนพูดพูดตลอดเวลาแต่มันไม่เป็นภาษามันเป็นเหมือนคนพูดแบบ
ได้ยิน อุ้ย
ซ้ายขวาซ้ายขวาแบบคนคุยกันแต่เรานอนฟังอยู่
อุ้ย อ
แบบนั้น
ืม อืมอืมอืม ซึ่งงั้นก็น่าจะตอบได้เหมือนกันว่า ถ้าจะพูดอย่างเงี้ยนอนตอนไหนอะถ้าจะว่าเป็นเรื่องผีนะก็มาได้ทุกเวลานะ
อืม ใช่
ไม่ใช่แค่เวลานี้
อืม
แล้วก็อยากชวนคุยอีกนิดนึงที่เขาบอกว่าคนเราอะทำไมฝันแล้วตอนจบชอบตกมาจากที่สูงเคยได้ยินไหม
อ่ะเคยได้เนี่ยเป็น
เป็นเหมือนกัน
ใช่เป็นบ่อยบางทีก็ฝันว่าตกหลุมอะไรสักอย่างบ้างโดนเหมือนแบบดูดเข้าไปบ้างสะดุ้งกระตุกบ้าง
อืม เออ เอาอยากให้ทุกคนลองแชร์เหมือนกันนะว่าเจอเหมือนกันไหมฝันนี้
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยตามวิทยาศาสตร์ ทำไมเราถึงหลับแต่เรายังรู้สึกว่าเราไม่หลับ
ไม่ ไม่แน่ใจก็คือเราหลับไม่สนิทหรือเปล่า
อ่ะก็คือตามวิทยาศาสตร์นะครับก็คือเขาบอกว่าเราอะหลับแต่สมองเราไม่ได้หลับไปด้วย
อืม อ๋อ
สมองมันยังทำงานอยู่เราก็จะคิดเรื่องอะไรไปเรื่อยเปื่อยแล้วทีนี้เนี่ย เหมือนบางทีที่เราลืมตาแล้วเราขยับตัวไม่ได้อะ
อืม
คือร่างกายเรามันหลับไปแล้วแต่สมองมันยังไม่หลับมันเลยอาจจะทำให้เราจินตนาการ
อืม
ไปถึงเรื่องอย่างอื่น
อ๋อ อ้าว
มันก็จะมาพร้อมกับอาการมากเลยนะเช่นแบบ ขยับตัวไม่ได้หรือบางคนถึงหายใจไม่ออกเลยเราถึงบอกว่าความจริงเรื่องนี้น่ากลัวที่สุดอะคือเรื่องของทางวิทยาศาสตร์คือเรื่องของทางสุขภาพอะ
อืม ใช่ ใช่
คือ ฝากให้ทุกคนจริงๆเรื่องการนอนต้องดูแลตัวเองให้ดีก็เลยวันนี้เนี่ย ถ้าใครได้ฟังพอดแคสต์นี้ก่อนเข้านอนเนาะ ก็คิดว่าน่าจะกล่อมให้หลับได้แต่ฟังให้จบก่อนจะหลับนะ
เขาจะกลัวกันหรือเปล่า
คืนนี้ลองดูว่าคุณจะเจอไหม
นี่
ให้ฟังก่อนนอนนะอย่าไปฟังตอนผีตากผ้าอ้อมนะเดี๋ยวมันจะกล่อมหลับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับ ตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนได้ฟังเหมือนกันนะมัน
อืม
อยากถามเหมือนกันว่าเชื่อไหมกับเรื่องที่เจอมาทั้งหมดคุณเชื่อมากแค่ไหนว่าสิ่งที่เราเจอกันเนี่ยมันเป็นเรื่องผี แล้วแต่ความเชื่อเลยแต่คิดว่าน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างพ่อแม่อาจจะเคยเล่าสู่กันฟังมาบ้าง
ใช่
เนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้น้องปังปอน
และน้องลูกอังค่ะ
ขอลากันไปก่อนฝากไว้นะครับตอนหน้าจะเป็นดาราคนไหนจะเมามาหรือเปล่าฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ